ขั้นตอนการจัดการสารสนเทศ ขั้นตอนที่ 1 การนำเข้าข้อมูล 1.1 การรวบรวมข้อมูลอาจจะรวบรวมจากแหล่งกำเนิดข้อมูล ข้อมูลปฐมภูมิ หรือจากข้อมูลที่มีอยู่แล้ว ข้อมูลทุติยภูมิ 1.2 การตรวจสอบข้อมูลเมื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจำเป็นต้องตรวจข้อมูลเพื่อความถูกต้องหากพบข้อผิดพลาดต้องทำการแก้ไข 1.3 การเตรียมข้อมูลจัดเตรียมข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบเดียวกันเพื่อสะดวกในการประมวลผล ขั้นตอนที่ 2 การประมวลผลข้อมูล หมายถึงการดำเนินการกับข้อมูลเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีความหมายและมีประโยชน์ ได้แก่ 2.1 การจัดกลุ่มหรือจำแนกประเภท 2.2 การเรียงลำดับ 2.3 การคำนวณ 2.4 การค้นคืน 2.5 การรวมข้อมูล 2.6 การสรุป ขั้นตอนที่ 3 การเก็บรักษาข้อมูล เพื่อเก็บบันทึกข้อมูลไว้สามารถนำมาใช้ได้ในภายหลังมีขั้นตอนดังนี้ 3.1 การจัดเก็บข้อมูลไว้ในสื่อบันทึกข้อมูลเช่นฮาร์ดดิสก์แผ่น CD แผ่น DVD หรือหน่วยความจำแบบแฟลช 3.2 การสำเนาข้อมูลเพื่อป้องกันการสูญหายหรือความเสียหายของข้อมูล 3.3 การปรับปรุงข้อมูลเพื่อทำให้ข้อมูลมีความทันสมัยสอดคล้องกับเหตุการณ์และเวลาที่เปลี่ยนไป ขั้นตอนที่ 4 การแสดงผล หมายถึงการจัดรูปแบบของสารสนเทศให้อยู่ในรูปแบบของรายงานตารางแบบฟอร์มแผนภูมิเพื่อสะดวกในการศึกษาง่ายต่อการทำความเข้าใจอาจจะเป็นข้อความภาพเสียงวิดีทัศน์ก็ได้
ขั้นตอนที่หนึ่งการนำเข้าข้อมูล เริ่มจากรวบรวม จากแหล่งกำเนิดมา ตรวจสอบความถูกต้องไม่ให้มีข้อผิดพลาดจ้า เตรียมข้อมูลให้พร้อมในรูปแบบเดียวกัน การจัดการสารสนเทศมันไม่ใช่เรื่องยากแค่ต้องมีขั้นตอนและทำให้ถูกต้องจากการนำเข้าประมวลผลเก็บรักษาสุดท้ายแสดงผลให้ทุกคนเข้าใจโอ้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  ขั้นตอนที่สอง การประมวลผลข้อมูล จัดกลุ่มจำแนกเรียงและลำดับไม่ซับซ้อน คำนวณค้นคืนรวมข้อมูลทบทวน สรุปผลให้ได้สารสนเทศที่มีความหมาย การจัดการสารสนเทศมันไม่ใช่เรื่องยากแค่ต้องมีขั้นตอนและทำให้ถูกต้องจากการนำเข้าประมวลผลเก็บรักษาสุดท้ายแสดงผลให้ทุกคนเข้าใจโอ้โอ้โอ้ ขั้นตอนที่ 3 การเก็บรักษาข้อมูล บันทึกในสื่อ ฮาร์ดดิสก์ CD DVD สำเนาป้องกันการสูญหายและเสียหาย ปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยตามเวลา ขั้นตอนที่ 4 การแสดงผลสารสนเทศ รูปแบบรายงาน ตารางแบบฟอร์มแผนภูมิ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพเสียงวิดีทัศน์ ทำให้เข้าใจง่ายต่อการเรียนรู้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้การจัดการสารสนเทศมันไม่ใช่เรื่องยากแค่ต้องมีขั้นตอนและทำให้ถูกต้องจากการนำเข้าประมวลผลเก็บรักษาสุดท้ายแสดงผลให้ทุกคนเข้าใจโอ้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 การจัดการสารสนเทศง่ายนิดเดียวแค่ทำตามขั้นตอนแล้วจะได้ผลที่ดีให้สารสนเทศที่มีความหมายและมีประโยชน์นำไปใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพเต็มที่ ขั้นตอนที่ 4 การแสดงผลสาข้อมูล บันทึกในสื่อ ฮาร์ดดิสก์ CD DVD DVD สำเนาป้องกัน การสูญหายและเสียหาย ปรับปรุงข้อมูลให้ทันสมัยตามเวลา ขั้นตอนที่ 4 การแสดงผลสารสนเทศ รูปแบบรายงาน ตารางแบบฟอร์มแผนภูมิ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพเสียงวิดีทัศน์ ทำให้เข้าใจง่ายต่อการเรียนรู้ โอ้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  โอ้โอ้
การจัดการสารสนเทศง่ายนิดเดียวแค่ทำตามขั้นตอนและจะได้ผลที่ดีให้สารสนเทศที่มีความหมายและมีประโยชน์นำไปใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพเต็มที่